เครื่องถังลมนะครับ มันก็ใช้มานานหลายปีนะครับพอเราใช้มานานหลายปีแล้ว พวกซินพวก ปะเกนนะครับที่ อยู่ตรงนี้มันก็เสื่อมอายุมันนะครับทำให้น้ำมันหยดลงมาข้างล่างนะครับซึม หยดตามตรงนี้นะครับดูถังก็ได้ครับถ้าถังชื้นๆนะแสดงว่าน้ำมันมันจากถังตรงนี้ต้องมี การรั่วออกไปนะครับ วันนี้เราก็จะมา ซ่อมนะครับดูน้ำมันเนี่ย ถ้าน้ำมันไม่มีนะครับ นี่ นี่ตาตาแมวตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวดูน้ำมันนะ นี่ครับเห็นไหมถ้าถ้าน้ำมันไม่มีนะ ท่านผู้ชมนะใช้ไปลูกสูบติดนะ นี่เห็นไหม ดูน้ำมันเยิ้มลงมาตามล้อเห็นไหม เรารีบซ่อมก่อนนะครับต้องรีบซ่อมก่อนถ้าไม่รีบซ่อมเดี๋ยวน้ำมันหมดนะครับ น้ำมันเติมถังลมนะครับพอดีผมบางทีผมมีน้ำมันจักรผมก็ใส่น้ำมันจักรเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าน้ำมัน แห้งนะครับรับประกันเลยครับ พอเราใช้ไปลูกสูบติดนะครับแล้วก็จะมีรูตรงนี้นะครับรูตรงนี้นะ อ่าที่ระบายน้ำนะครับเพราะว่าถ้าเราอัดลมบ่อยๆน้ำมันจะ เป็นไอน้ำนะครับเป็นน้ำสนิมนะครับสีแดงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าก็จะทำทำให้ดูนะครับวันนี้ผมขอทำการอ่า ซ่อมตรงนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะ ใช้ประเกนเหลวนะครับ ตัวตัวนี้นะครับจะใช้ประเกนเหลวมา อุดลองดูนะครับเพื่อจะอยู่หรือเปล่าก่อนอื่นเราต้องมาถ่ายน้ำมันตรงนี้ก่อนนะครับ มาถ่ายน้ำมันตรงนี้เพื่อที่จะให้น้ำมันออกมาก่อนแล้วเราค่อยมาเปิดจุดตรงนี้นะครับ เปิดจุดน็อตตรงนี้น็อตที่อยู่ตรงนี้นะครับเปิดออกนะครับ เวลาถ่ายน้ำมันเราก็นะครับเปิดตรงนี้ออกด้วยนะครับ ท่านผู้ชม เพื่อที่ให้รูตรงนี้มันออกแล้วเราเวลาเราถ่ายน้ำมันมันน้ำมันมันจะไหลออกหมดนะครับ อืม น็อตถ่ายน้ำมัน เวลาท่านผู้ชมจะถ่ายน้ำมันก็เอียงถังไปอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะเปิดวาล์วน้ำมันนี้ไม่ให้มันพุ่งออกมานะครับ นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมถ้าเราเอียงอย่างนี้น้ำมันมันก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นมันก็จะไม่ร่วงอ่าไหลลงมานะครับเราก็ นะครับค่อยๆเอากวดเข้าไปแล้วค่อยเอียงกลับมานะครับนี่เราเอียงกลับมานะครับน้ำมันก็ไหลแล้วนะครับนี่เห็นไหมน้ำมันไหลเราเอียงกลับมา ว่าจะได้เยอะขนาดไหนอันนี้เอาใส่เขาไว้นะครับเอาใส่เขาไว้ ให้ให้น้ำมันไหลออกให้หมดนะครับ ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อนเพราะว่า ทั้งถ่ายทั้งอะไร มันหลายอย่างนะโอ้โห สุดยอดเลย ทำคนเดียวสารพัดช่างมั่วนะครับ ถังลมนะซ่อมไม่ยากเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมผมว่าหลายๆคนที่เอาถังลมมาใช้น่าจะ พอซ่อมทำกันได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะ เปิดตรงนี้ออกมานะครับท่านผู้ชมนะออกมาแล้วผมขันน็อตออกมา นี่นะครับเห็นไหม ถ้ามันรั่วส่วนมากมันก็จะระวังที่เราใช้งานเป็นนานตาแมวตรงนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ ตาแมวตรงนี้นี่มันจะชอบรั่ว กับอันนี้ ประเกนนะครับประเกนที่มากับเขานะครับนี่จะเป็นแบบนี้ วันนี้เราจะใช้กาวซิลิโคนนะครับวันก่อนเราไม่มีกาวซิลิโคน เราเอาดินน้ำมันอัดๆพอให้มันใช้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาผ้าเข้าไป เช็ดทำความสะอาดนะครับ ถ้ารั่วแบบนี้ตรงนี้ เราก็ไปหายางมาใส่ตรงนี้ได้นะครับหากาวหาอะไรมาใส่นะครับ แต่ถ้าใช้ซิลิโคนเหลวนะมันช่วยท่านผู้ชมได้เยอะนะครับเนี่ย วิธีการทำงานมันก็ไม่ยุ่งยากนะครับนี่ครับลูกสูบของตัวนี้นะครับนี่ ถ้าถ้าเราแบบว่านี่นะ ลูกสูบมันก็จะหมุนขึ้นหมุนลงนะครับดึง ดึงตรง เหมือนกับลูกสูบมอไซค์จะมาอัดลมที่นี่นะครับนี่ นะครับตามที่ผมขนาดผมเป็นช่างมั่วนะครับ นี่ นี่ครับมันก็จะดึงทำมอเตอร์ดึงทำงานไป ถ้ามันขาดน้ำมันที่จะไปอ่าหล่อเลี้ยงเนี่ยลูกสูบตรงนี้มันจะติดตรงนี้นะครับ ถ้าใช้งานไปนานๆนะครับเดี๋ยวเราเอาผ้าเข้าไปเช็ดก่อนนะครับ เอาผ้าเข้าไปเช็ดด้านในนี่นะครับนี่แห้งๆทำความสะอาดก่อนนะครับ เอาเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดก่อน ตาแมวถังลมนะครับเราต้องไปใส่น้ำมานะครับแล้วเอามาตั้งไว้นะครับนี่ใส่น้ำมาแล้วไปตั้งไว้ ว่าเบาะรถเรานะมันมีน้ำซึมไหมอันนี้แสดงว่า ช่วงตรงนี้ไม่ซึมถ้าถ้าซึมน่าจะซึมตรงที่ นี่นะครับตรงที่รอยเกลียวนี้นะครับ เราจะใส่ ใส่ กาวเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราเปิดกาวแล้วเราก็จะใส่เกลียว ชุด ใส่ชุดอ่าฝานะครับแต่เราต้องทำ เราต้องมาเช็คดูชุดนี้ก่อนนะครับเพราะว่าชุดนี้ยางยางรอบๆนี้นะครับมัน มันแตกมันหมดอายุนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับเราจะใช้ประเกนเข้าไปแทนนะครับเราไม่ต้องใช้ยางแล้วนะครับเอาหลอดเดียวให้มันเสร็จในชุดนี้เลย นี่ครับ เราใส่ กาวประเกนนะครับสองที่นะครับแล้วจะขันน็อตเข้าไปนะครับต่อไปเราก็จะขันน็อตเข้าไป ตอนนี้ก็ขันน็อตเข้าไปนะครับไม่ต้องตึงแน่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกาวเขาก็จะยึดเอาขันพอเข้าไปสักนิดหนึ่งก็พอนะครับ อย่าไปขันเอาเป็นเอาตายนะครับ ต่อไปเราก็จะเอากาวนี้ครับมาใส่ตามร่องนี้นะครับใส่ให้เต็มนะครับใส่ให้เต็มร่องเลยนะครับใส่ให้ทั่วใส่ให้เสมอกันแล้วก็เอาฝาแผ่นนี้นะครับครอบลงมานะครับ นี่ครับ เอาฝาแผ่นนี้ครอบลงมาแล้วเราก็จะใส่กาวตรงนี้อีกนะครับใส่กาวฝั่งนี้อีกนะครับ เพื่อที่จะให้แน่นสนิทดีนะครับ ตรงที่ใส่กาวนะครับตรงนี้จะสำคัญที่สุดนะครับช่วงนี้ช่วงบนไม่เท่าไหร่เพราะน้ำมันมันอยู่ช่วงล่างนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้แปะเข้าลงไปนะครับ นี่ เดี๋ยวจัดระเบียบแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็ใส่ ลงไป ตามร่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่กาวอีกฝั่งนี้นะครับนี่ใส่ฝั่งนี้นะครับแล้วเราก็จะไปอัดกาวเลยนะครับไปคันน็อตเข้า อันนี้ก็ทาเสร็จแล้วครับแล้วเราจะไปประกอบเข้านะครับท่านผู้ชมนี่เราจะไปประกอบเข้าก่อนนะครับเดี๋ยวกาวมันจะแข็งนะครับนี่ นี่ครับ นะครับก็พอเอามาแปะแล้วเราก็ขันน็อตยึดเข้าไปก่อนนะครับสักสองสามตัวนะครับให้มัน แบบว่าอยู่รูปอยู่ทรงก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเด้งออกมามันอาจจะหลุดออกมานะครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขันน็อตไล่ขันน็อตนะครับทุก ให้กาวมัน ปูดออกมาเลยนะครับนี่ครับไม่กาวมันปูดออกมา อืม เห็นไหมกาวจะปูดออกมาเลยครับ ถ้ากาวปูดออกมาแสดงว่าติดแน่นติดดีครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเวลาขันแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราย้ำหัวน็อตแล้วนะครับกาวมันก็จะปูดออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับกาวก็จะปูดมาแล้วตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใส่กาวด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาใส่กาวแป๊บหนึ่ง นะครับ นี่นะครับก็ใส่กาวแล้วนะครับนี่ใส่กาวแล้ว ขันเข้าไปแล้วครับคราวนี้งานนี้ ลองดูไม่อยู่ก็ให้รู้ไปเจอปลาเกณฑ์เหลว นะครับ เดี๋ยวขอเวลาขันน็อตแป๊บหนึ่ง นี้นะครับก็เป็นนั้นว่าโอเคนะครับแล้วก็ เอามือเช็ดรูปหัวกาวแต่ตรงนี้ผมไม่เช็ดนะครับมันมันเปดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอให้กาวแห้งนะครับต่อไปก็รอให้กาวแห้งนะครับว่า มันจะรั่วซึมหรืออีกหรือเปล่านะครับ ก็เป็นนั้นว่า นะครับท่านผู้ชมถ้าเจออาการน้ำมันรั่วออกจาก นะครับออกจากแถวแถวใต้ ใต้ชุดอัดลมนี่นะครับวาล์วสูบของเขานี่ครับก็ไปลองทำตามผมดูนะครับ ซื้อกาว ปะเกนเหลวมาซ่อมเอานะครับโอเคครับคลิปนี้ ตอนนี้นะครับก็ อยู่มาประมาณ หลายชั่วโมงนะครับไม่มีน้ำมันหยดลงมาครับสังเกตดูนะครับไม่มี เพราะว่า เติมลมเติมอะไรไปแล้วก็ยังไม่มีน้ำมันที่จะ หยดลงพื้นนะครับ น่าจะผ่านนะครับงานนี้ เอาไปทำกันได้นะครับเอาไปแก้ไข แบบง่ายๆนะครับ โอเค